ก็แค่แต้มซ้ำนี่กับพอซื้อได้อยู่
อืม
แต่ว่าคันซื้อ03ก็ซื้อได้ 50นั่นล่ะ
อืม นี่แหละ ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาลุงต้อยคนฝันแม่นนะครับ เดี๋ยวจะมาทิ้งโค้งสุดท้ายให้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเดี๋ยวจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ลุงต้อยคนฝันแม่น ติดตามรับชมกันนะครับไปหาลุงต้อยกัน ไปกันเลย กันสวัสดีครับต้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เนี่ย
นะ มื้อนี้เข้ามา ถามความฝัน
ฝันตีมันขึ้นฝัน
ว่า
ให้เลขปล่อยไปมันเข่าหัวจังไหนบ่ฮู้เด้อ
เออ
เลขปล่อยไปงวดเมืองทีเดียวเนาะ
ครับ
เลข17กับเลข05เนาะ
อืม
ทีนี้มาเมื่อคืนมาฝัน
เออ
ว่าเจ้าของนอนเฮือนตื่นน้ำเช้านะ
เออ
ตื่นน้ำเช้าก็ได้มาอัน ย่างออกมาทางนอก นั่งมาทางนอกมันนี่ละ
อืม
มันนี่มองรถจอดละ
เออ
มันมีรถปิกอัพ คันหนึ่ง
ว่า อืม
ในรถปิกอัพเลยคันสีแดงเลย
ว่า ว่า
และคันหนึ่งก็จอดอยู่ทั้งบนจอดอยู่ทั้งบนจอดคันหนึ่งจอดอยู่หน้าห้างมัน
เออ เออ
แต่จอดอยู่ในทาง
อืม
ก็เลยเจ้าของโอ้ยรถไฟนอมาจอดไว้ก็ได้ว่า
อืม
รถไฟนอรถคันใหม่ๆเด้
เออ
ที่ก็เลยย่างไปเบิ่ง แต่นี่รถขนหยังนอเขาเอาผ้าเส้นน่ะผ้าเส้นครอบไปนะ
อืม
ครอบไป เลยไป จับนกเบิ่งนะ
อืม
เลือดมันไหลออกนะ
อืม
ทีนี้เขาเปิดเบิ่งเขาได้พื้มออกเบิ่งแห้งนะ
เออ
มีแต่เนื้อ
อ๋อเลือดเป็นกลายเป็นเนื้อ
เลือดของเนื้อนะ
อ๋อ
อันน้ำเลือดมันไหลออกนะ
อ่า
ทีนี้เขาเปิดโอ้ยรถยังขนเนื้อมันใส่นอนนี่เนาะ
อืม
เขาขนไม้ไผ่นอนเนาะนะวะ
อืม
ทีนี้ เลยอันยางไปทางซ้ายรถแต่ได้เปิดเบิ่งคือฮือผาเต้นเบิ่งนะ
อืม เออ
มีเต็มเนื้อเจ้ามันเนื้อหมูเจ้ามันเนื้อวัว
เออ
เต็มท้ายรถอยู่เต็มรถเต็มกระบะน่ะ
อืม
ทีนี้ก็อีกคันนึงก็จอดอยู่หันขนข้าวเปลือกมัน
อืม
ข้าวเปลือกเต็มรถ
อืม
คันนั้นขนข้าวเปลือกเต็มรถ
เออ
ทีนี้ อันพอดีเขาอันนี้นะ
อ่า
พอดีเขาบดกลมลงเบิ่งเลขทะเบียนนะ
เออ
เลขทะเบียนตัวใดนอรถไถนอนนี่เนาะคือว่า
เออ
เลขทะเบียนรถ ที่ขนเนื้อมันน่ะ
อืม
เอาจำเนี่ยแม่นดูมันสี่โต
อืม
คือ17กับ42
17แล้วก็42
42
อืม
นี่เขาเขียนมาเขาเจนมาเขาเขียนมาอยู่
เออ เขียนไว้ย่านหลง
อย่าน้องเต้นนี่เต้นนี่เต้นนั่นก็เลยยางลงไปเบิ่งนางลงไปเบิ่งรถคันนั้น
อ๋อ เออ
รถคันป้ายทะเบียนทั้งหนามหลุดออก
อืม
มันหลุดเหลือโดนน็อตข้างนึงเต็งหัว
อืม
ทะเบียนหอยเต็งนิ่งอยู่
อืม
เอาเลยเบิ่งโอ้ทะเบียนหลุดไว้รถคันนี้เป็นต้นต่อของต้นหนังนอนเนาะ
อืม
ทะเบียนเพิ่นก็ ตัวนั้นเป็นเลข3ตัว
สามตัว โอ้
503ตัวน่ะ เลข
503
503
อืม
พอแต่เฮาเมื่อเราเฮาก็เลย มาจดไว้นะเฮาจะจำมาได้นะ
อ๋อเออ
อันนี้ เจ้าของก็มา นอนอยู่เมืองมาที่สี่พอดี
อืม
ก็เลยโอ้ เรื่องเลขเขาบ่ก็เลยว่า
อืม
เลขจะปล่อยไปมี50
อืม
05เนาะกับ 17เนาะ
เออ เออ
งั้นเพิ่นมาย้ำเลขบ่แต่ทะเบียนรถจำได้แม่น
อืม
1742ขนเนื้อมันเต็มรถ
อืม
อีกคันหนึ่งขนเข่ามาขนเข่าเปลือกเด้
เออ
ไม่แต่กระสอบปุ๋ยน่ะ
เออ
คือเขาขนมาแต่ ตากน่ะ
เออ
เต็มรถอยู่นะนานแต่ว่าป้ายที่ทะเบียนมันหลุดออก
เออ
เหลือน็อตอันนึง
อืม
มันหอยเจงนึงเนาะก็เลยแน่บางโอ้
อย่า
เลข ทะเบียนคืองามจ้ะบ่503บ่ได้ว่า อันนี้ก็มาหัว
อืม
นะพันมาเน่าปานได้หรอก หัวก็แล้วโอ้สองพันดีจนน่ะ เอาเลขปล่อยไปมันเข่าบ่จังใดก็ขอบอกกันซี่เด้อ
อืม
FC ของ Khon Surin TV
ครับ
ขอให้มีโชคมีชัยเรื่องงวดนี้เด้อ
อืม
เลขผมจำได้อยู่ผมขึ้นมาผมก็เริ่มมัน
เอามาเขียนไว้เลย
เขียนมาเลยแล้วก็ทั้ง
เออ
ตัวหนัง
อืม
นี่ปล่อยไปก่อน
นี่ปล่อยไปวัง รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วนี่รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วนี่คือว่าปล่อยไปแล้ว คือมันก็มีอยู่ อ่านี่แหละเนาะคือมีอยู่ นี่805 950เนาะแล้วก็17แล้วก็ 05ตัวนี้คือ
950 นะ
ตัว 417 เลขมักแล้วก็84ก็เลขมัก
เลขมากเลขมาก เลขมาก นะ
นะครับ
นี่ ตัวนี้นี่เด้อของตัวนี้ของแท้ของปิดท้าย
ของแท้ปิดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นะ ของแท้ครับตัวนี้ของขวัญครับ
ของขวัญปีใหม่เลย
แบบ
เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆหน่อยนึง
ผมยันมาจังซี่ ผู้ใดเขาว่าคนอัน FC ของ Khon Surin TV ใจดีใจงามมันหามาช่วยเหลือผมได้ค่าทุกค่าจ้า
ครับ ครับ
นี่นะครับเด้อเบิ่งเอาผู้ใดมักตัวใดแต่ว่าเจ้าของมัก417ครับ
นี่เด้อ 417คือวงกลมให้เลยนี่
วงกลมมันเลย
นี่417นี่ วงกลมให้ เด็ดๆเลยนี่เนาะ
นั่นแล้วก็อัน503กับมักทั้ง50ทั้ง03น่ะ มักทั้งสอง
มักทั้งสองเลย
มักทั้งสอง นะ
อ่ะลองแคปเบิงลองพิจารณาเบิงเด้อถ้าตรงกันเลขความฝันก็จัดเลยเนาะ เพื่อดวงสมพงษ์กัน
นั่นละ
นะครับ FC เด้อเผื่อดวงสมพงษ์กันนะครับ
นะ
นี่ แคปหน้า
ฝันมันยาวดอกฝันเป็นมาห่วยฝันดีตัวนี้
เลขสิเข้าที่นี่
เลขที่เขาไปได้บ่นั่นเลขที่เขาจังไหน ยางออกมามึงหนีมึงหนีละยางมันน่ะไม่รถจอดไอ้ที่รถไฟนมจอดไว้ เอ้ยยางไปเบิ่งยางไปเบิ่งรถเขายางนอกไปไหว้เบิ่งในป่าเต็นน่ะ โอ้ยมันนิ่มๆขึ้นยางนอกก็ได้เลิกผ่าเต้นกันเลือดไหลออกอาบอาบอาบไปสิเป็นไหน
โอ้ ไปทะเบียนรถนั่นเลย
อันทะเบียนมันอัน1742
1742
นี่1742
อ๋อนี่เลยทะเบียนนี่เลยตัวเทิงๆนี่ นี่1742ป้ายทะเบียนมันทะเบียนรถคือเลือดเลยเลือดไหลอาบทะเบียนเลย
เลือดไหลอาบเลย
เลือดไหลอาบทะเบียนรถเลย ครับ เลขก็งามไหม1742นี่ โอ้สุดยอดสุดยอด
นั่นแหละ
เลขไหลอาบทะเบียนรถ เลือดไหล
เลือดไหลอาบอาบอาบนี่ไปทะเบียนเลย
อ๋อ
อาบอาบลูกอาบอตีว่ะ
คือคักแท้เนาะ
เจ้าของหูเต็มมามันก็ตรงกันกับอันเลขที่เจ้าของปล่อยไปพอดี แต่เจ้าของมักเลขสามตัวคือมันมักอัน471 417
อ๋อ471 417ก็คือตัววงกลมไว้นี่ นี่ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม
แต่มักเลขสามตัวนะ
มักเลข3ตัว417คือมักตัวนี้
นะ
ครับ
ก็เลยเขียนใหม่จังซี่
นี่นะ อืม
นั่นมาเป็นมากลับไปกลับมานะให้โดยเอฟซีซื้อกลับไปกลับมา
อืม อืม
เอาว่าซื้อ17บ่41บ่ 14บ่ก็แล้วแต่
เออ 417หรือว่า714จังซี่ก็ได้
แบบนี้
เออ
แบบจังซี่ล่ะบ่
หรือว่า 174จังซี่ก็ได้
แบบนี้นะแต่ว่าภายในสามตัวนะเด็กเด็กให้เอฟซีซื้อ
นะครับ เออ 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 ภายในสามตัวไขว่กันไปไขว่กันมา เนี่ย
นี่ก็ไปกับมาแบบนี้
เออ เออ
แต่ว่า50กับ03นี่มัก
อืม
ทั้งสอง
อ
คันืซื้อ50ก็จะได้03คันมันซื้อ03ก็จะได้50คือเขา
ม อืม
นะ
เลยซื้อให้เบิดซุโตนี่ก็ได้
ซื้อมัดโลก็ได้บ่เป็นหยังตัวเป็ดเด็กทะเบียนเลือดไหลไหลอาบนะ
เออ เออ อืม
อีกแบบเนี้ย
อืม
นั่นมันมาที่สองกับแม่นเนาะ
อืม แต่ว่ามันเข้ากันได้นี่174นี่มันเข้ากันกับเลขทะเบียนรถเลยเด้เนาะ174 417จังซี่714จังซี่
ละ
กลับไปกลับมาเอา
ละ
อืม
แต่ว่าอันทะเบียนรถขนเขานั่น
อืม
503 ก็เลยเจ้าของเฮาเลยเจ้าของไป50เนาะ
อืม อืม
ทีนี้มันมามี03มันก็แค่แต้มซ้ำนี่กับพอตีได้อยู่
อืม
แต่ว่าคันซื้อ03ก็สิได้50นั่นล่ะ
อืม นั่นแหละ อืม อ่ะ บัดเทื่อนี้ก็เบอร์โทรเนาะ ถ้าอันนั้นก็โทรมาหาได้ เบอร์โทร
เบอร์โทร
ต้อย เดี๋ยวก่อนนะ โทรมาหาเด้อพี่น้องเด้อ ให้โทรมานะครับ
เปิดทั้งคนเปิดทั้งหมด
ทั้งนี้บ่
นะ
นี่ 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 เอาพร้อมเลข เลขก็คือตัวนี้แหละ
โอ้แม่เปิด
ฮะ เลข
มันได้กัน
โอ้ นี่ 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 นี่สีแดง
นี่
สีแดง อ่ะ นี่นะครับ คุณผู้ชมเด้อ ถ้าโทรมาก็โทรมาเบอร์นี้เลยนี่ นี่ทางใต้นี่นะครับ 0837912983 โทรมาหาลุงต้อยได้ อยากสอบถามเลขหรือว่าแนวใดก็โทรมาได้ โทรมาคุยกันได้
โทรมาได้โทรมาคุยได้บ่เป็นหยังแต่โทรมาแต่ตอน6
ครับ
โมงแลงขึ้นไปพอผมสวดมนต์
อ๋อ 6 โมงแลงต้องสวดมนต์ 6 โมงแลงขึ้นไปต้องสวดมนต์
สวดมนต์ บ่แต่ว่าตอนนี้
อืม
บ่ยามแลงบ่ค่อยจะสวดเพราะว่าสวดแต่วันพระ
อืม อ๋อ สวดแต่วันพระนะครับคุณผู้ชมเด้อ อ่ะ
แต่ว่าช่วงเข้าพรรษาต้องสวดเสมอ
อืม โอเค เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเลข อ่ะทิ้งท้าย ทิ้งท้ายโดยเลขนี่แหละ เอาอวยพรให้ FC แต่ละปีใหม่
สาธุเด้อขอ FC ของ Khon Surin TV พร้อมทั้ง Khon Surin TV
ครับ
มีโชคมีดวงได้จับเงินแสนเงินล้านไว้ๆเด้อภายในวันนี้
ครับผม สาธุสาธุ สาธุ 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 อ่ะให้โชคดีวันปีใหม่ถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ก็แล้วกันเนาะ
วันปีใหม่ครับ
ลุงต้อยคนฝันแม่นนะครับคุณผู้ชม
ที่แรกที่แรกว่าจะสู่ผันก็ได้ผันจนได้
ฝันจนได้
คือว่าได้ปล่อยสำนักก็สิดูล่ะคือว่า
อยู่แล้ว
เต้นเต้นเต้นมันมาย้ำให้จังไหนเนี่ย
ครับอ่ะแคปหน้าจอไว้เลยครับ พี่น้องแคปไว้แคปไว้นะครับนี่แคปหน้าจอไว้เลยเด้ออ่ะขอบคุณ FC หลาย ๆ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมกันเนาะทางช่อง YouTube Khon Surin TV แล้วก็ทั้งเพจนำนะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีกันทุกๆคน นอนหลับฝันดีกันครับ ผมในวันปีใหม่นี้ขับรถขับเรือก็โดยความปลอดภัยให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงปีใหม่รถมันหลายครับ เมาก็อย่าไปขับเด้อพี่น้อง โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่อง Khon Surin TV นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ